เพลงเพราะมาก
ครับผม หลังๆมานี่ร้องแล้ว ร้องโอ้ยร้องโอ้ยอย่างเดียวโดนเมียตี
ว่าดู คู่แรกขวากับขวาคู่นี้ซ้ายกับขวาแล้วชื่อซ้ายรัตนะนี่ไม่ได้บังเอิญเลยนะครับ
ครับ
ต้องถนัดซ้าย
ใช่ครับ
อย่างนั้นนะ
ก็ตั้งชื่อตามอาวุธของตัวเองครับ แล้วก็รัตนะก็มาจากรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ครับ
อย
ก็เลยนำเป็นชื่อนักมวยว่าซ้ายรัตนะ
ากจะทราบว่าที่ค่ายพอหอมกลิ่นมีขวารัตนะไหม
ถ้าเกิดขวารัตนะน่าจะเต็มค่าย
จิต อุ้ย
แม่
มวยคู่นี้นี่มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับที่อาจจะไม่ครบยกนะครับท่านผู้ชมครับจับตาดูให้ดีอาวุธหนักอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่ เดินเบียดเข้าหาตลอดครับทัพหลวง
เอาละครับเอาละครับ แม่ไม่มีการชูมือใช่ไหมเดี๋ยวจะจัดให้ดูเองครับเนี่ยครับเดินเข้าหาเลยนะครับทัพหลวงสายรัตนะต่อยซ้ายลำตัวครับ
ก็ถือว่าผลแพ้ชนะอยู่ที่นักมวยทั้งคู่นะครับ
ครับผม
ถ้าจะมีผลแพ้ชนะ
ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปครับ แม่ไม่ชัวร์ก็ไม่ออกเหมือนกันครับ เดินเข้าหานะครับทัพหลวงเตะพับในครับทางด้านของซ้ายรัตนะมันฉลับจะจัดหน่อยๆ
วันนี้นี่ต้องบอกว่านักมวยทั้งรายการนะครับถือว่าได้รับเกียรติอันสูงส่งเลยทีเดียวครับมาชกที่ลานพาร์คพารากอนในครั้งนี้นะครับเพราะว่าไม่บ่อยนะพี่เอ็ดดี้พี่มาร์คบอกในการจัดงานในครั้งนี้นะครับที่มาจัดที่เนี่ย
ครับ
ครับ
แต่ละคนนักมวยแต่ละคนในชีวิตครั้งหนึ่งถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่ชกท่ามกลางบรรยากาศอย่างนี้นะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมเองเนี่ย50ละมาสยามพารากอนไม่ถึง10 ครั้งด้วย
ใช่ อันนี้เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงนะครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ต่อไปจะมาทุกวันฮะ แอร์เย็นฉ่ำเลย
ครับ
เดินเข้าหานะครับทางด้านของทัพหลวงครับ
เดินครับ
หวดไม่หวดครับซ้ายรัตนะ ขยับเตะซ้ายสูงครับซ้ายรัตนะ
ซ้ายกับขวานี่ชิงจังหวะให้ดีนะครับออกก่อนหลุดนี่โดนแน่นะครับออกก่อนที่เข้าเป้านี่ยังได้ครับคุณแมน
ซ้ายออกแต่ละทีนี่โอ้โหเรียกว่าได้น้ำได้เนื้อนะฮะมีโอกาสมีโฟกัสทำได้ดีครับสำหรับซ้ายรัตนะ เจอขวาทัพหลวงหน่อยเป็นไง
ต่อยซ้ายลำตัวครับซ้ายรัตนะเอาหมัดซ้ายไปอีกทีหนึ่ง เดินเร็วขึ้นนะครับทัพหลวงครับ ทัพหลวงต้องฝ่าซ้ายของซ้ายรัตนะไปหมัดขวาไม่ถึงครับทัพหลวงครับไล่นิดชิดหน่อยโดนแข้งซ้ายต่อยซ้ายครับจากซ้ายรัตนะ
เดินน่ากลัวมากครับทัพหลวงหมดยกที่หนึ่ง
ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับชมไปพร้อมๆกัน
ครับยกที่สองแล้วนะครับ ทัพหลวงกับซ้ายรัตนะ มีแค่3ยกครับแล้วที่เหลือก็คือแค่2ยกเท่านั้นครับคุณแบนครับ
มีแค่3ยกนะครับดังนั้นคิดอะไรได้คิดได้ทำเลยครับ ไม่ต้องคิดช้าทำช้าจะคิดไวทำไวครับแข้งขวามาแล้วครับแม่แต่ว่าสายรัตนะมือเขาดีมากตอบโต้
ต้องให้มีโมโหครับ แข้งขวาไปยกซ้ายบังครับซ้ายรัตนะ คืนด้วยซ้ายครับพยายามยกขวาบังเหมือนกันครับทัพหลวงขยับซ้ายรัตนะไม่ถอยเลยครับลูกพี่สั่งลุยแล้วครับต่อยให้สนุกต่อยให้สนุกครับ
ทีมงานพอหอมเลยนี่บอกต่อยให้สนุกต่อยให้ถูกใจแฟนมวยใครมีโอกาสมาชกที่พารากอนทั้งทีอย่าให้เสียชื่อ
แม่ซ้ายรัตนะนี่หมัดซ้ายนี่ จ้องเขม็งเลยนะครับมองเป้าที่หน้าอก อ้าว มาถ้าเจียดหลุดครับกรรมการเก็บโอ้โหมีบวกหมัดครับ ลืมตัวหรือเปล่าว่านี่เป็นมวยวันแชมเปี้ยนชิพ
ตรงนี้350,000ไม่มีนะพี่
มี ศักดิ์150ฮะ ขวาครับโดนถีบครับ โดนถีบขวาหน้าของซ้ายรัตนะครับ ทัพหลวงเตะขวามา
โอ้ย
แม่เตะปุ๊บทำไมต้องมองหน้าด้วย
นะ
นี่เยาะเย้ยเย้ยหยัน
เขาติดลำโพงไว้แบบเมื่อสักครู่นี้ดังปั๊บเลยนะ
เตะขวาหลุด
แต่หลุดแล้วเกือบนะครับเกือบอีกนิดหนึ่งหลบทันครับทัพหลวงวันนี้นักมวยนะครับแจ้งนักมวยทุกคนว่าถือเป็นการโชว์นะครับเป็นออเดิร์ฟให้เข้าตาโปรโมเตอร์
โชว์ฟอร์มให้ดีครับจะได้ผลักดันไป ชกในรายการอื่นๆนะครับในทีมงานเกียรติเพชรก็เพียบครับ การจัดงานครั้งนี้5วันเนี่ยก็จะมีโปรโมเตอร์หลากหลายศึกนะครับนำมวยมาจัดให้ได้ชมกันครับรับผิดชอบเป็นคนละวันเลย
อย่างนั้นนะครับอ้าวมา เดินลุยเข้าหาครับซ้ายรัตนะ ยังไง ขยับขยับ แต่ว่าเจอขวาก่อน
ขยับเดินเตะซ้ายครับซ้ายรัตนะ ทัพหลวงยังไงครับยังไม่โมโหนะครับเนี่ย ถ้าเกิดโมโหแกเดินเอาคืนแล้ว เพราะฉะนั้นซ้ายรัตนะต้องเตะอีกครับ เตะให้โมโหครับ ขยับเข้าไปครับซ้ายรัตนะไล่ต้อนเข้าไปเอาขวาคืนมาครับทัพหลวงซ้ายรัตนะ หวดไม่หวดหวดไม่หวด
แม่หมัดซ้ายกับขวานี่ออกอาวุธกันยากหน่อยนะครับ ดูออกไปแล้วพลาดหลุดขึ้นมานี่ยุ่งปลายยกแล้ว
ใช่ แต่บางทีนี่เป็นมวยประเภทชิงจังหวะด้วยกันนะครับหลุดบางทีหลุดแข้งเดียวนี่รู้เรื่องเลยครับ
เดินเร็วขึ้นนะครับซ้ายรัตนะ แม่หมดยกที่2ครับพักสักครู่เดียว
เดินเบียดเข้าหาเหมือนเดิมครับสำหรับทางด้านของทัพหลวง สายรัตนะก็ จังหวะโต้ ซ้ายกับขวา
แม่หมัดซ้ายครับ ทัพหลวงเองก็เตะขวาได้เยอะนะครับในยกนี้ครับเนี่ยครับ ป๊าป๊าป๊าไปหลายแข้งแล้วเอาซ้ายรัตนะคืนด้วยซ้ายบ้างครับ รับคนเดียวเจ็บคนเดียวครับเตะซ้ายสูงครับซ้ายรัตนะ ขวาไปครับ เตะขวาคืน เอาอีกหน่อยอย่าหยุดครับอย่าหยุดขวามาครับเตะซ้ายคืนครับคนหนึ่งบนคนหนึ่งล่าง
<laughs> ไม่ถึง2
อ้าว
นาทีครับไม่เหลือไม่ถึง2 นาที แม่ถ้าชกเสร็จนี่ยังสามารถจะเดิน
อ้าว
ช้อปปิ้งได้นะครับเนี่ย
โดนฟรีคิกไปแล้วนะฮะทัพหลวงเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับมวยชิงจังหวะกันนะครับ ทัพหลวงกับซ้ายรัตนะ
ขวาไปครับดัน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 แหม่
กรรมการไม่ต้องเตือนนะครับไม่ได้จับไถนา
ปัจจุบันนี่กฎหมายมวยใหม่นี่ไม่เกิน29นะครับในการที่จะ จับขาคู่ต่อสู้ไถครับ
ถ้ายุคก่อนนี่ต้องนึกถึงนำขบวนคนเดียวครับ
ใช่เลยนะ
จอมไถนา
จอมไถนาเลยครับนำขบวนน้อง
ไม่ต้องถึงหน้าฝนก็ไถได้
ใช่ครับนำขบวนน้องกีพาหุยุทธนะครับ
โอ้ต้นตำรับนะ
แล้วก็พี่ชายก็ขุนเข่าหน้าเปื่อยนำคนน้องกีพาหุยุทธตอนนี้ไปอยู่สวรรค์แล้วทั้งคู่
ตีเลขกองรัวแล้วนะครับมวยคู่นี้ใกล้จะครบยกแล้ว ขยับเข้าหาครับซ้ายรัตนะเข้ามาที่เจอขวา เต็มพุงเลย
จะก้มมาต่อยนะครับซ้ายรัตนะ ถีบอัพแม่แข้งซ้าย ถีบซ้ายครับ ทัพหลวงก็แม่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ขนาดไม่มีผลการแข่งขันนะครับแต่ว่าสู้กันได้ดีมากๆครับ มีอะไรก็ต้องปล่อยให้ดูครับเพราะว่าโปรโมเตอร์จะได้ผลักดันไปชกในรายการอื่นๆได้ครับ
นะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับทัพหลวง อันนี้เนี่ยชก3ยกนะถ้าหากว่าเป็น5ยกนี่แม่มีสิทธิ์ยุบเหมือนกัน
คงไม่มีนักมวยคนไหน3 ยกแล้วหมดแรงไม่มีนะ อันนั้นต้องโดนพักยาวเลย
ครับผม
ต้องโดน
นักมวยบางคนนี่เห็นเลข4ไม่ได้
เห็นเลขสี่เหมือนเห็นระเบิดนะ เสียบซ้ายมาครับ หมดยกครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ไม่มีการตัดสินนะครับแต่คิดว่าใครน่าชนะครับ จับมือกันครับไม่มีการตัดสินนะครับบ้านใครบ้านมันนะครับไม่ต้องเตะไปที่ไหนนะครับ